ปวดสะโพกร้าวลงขานั่งยองไม่ได้เก็บของไม่สุดแบบนี้มักเกิดจาก1นะครับมีเส้นข้างขาอักเสบนี่เลยเส้นข้างขา IT band ตรงนี้นะครับบางคนปวดร้าวมาถึงข้างน่องตรงนี้ได้นะครับอักเสบเนี่ยโอ้งอไม่สุดจริงๆนะครับอันที่2นะครับนี่เลยภาวะสลักเพชรจมกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทครับอันนี้แหละครับทำให้ท่านมีอาการปวดสะโพกได้นะครับถ้าท่านอยากเช็คว่าสลักเพชรจมไหมนะครับส่วนใหญ่กลุ่มนี้มักจะยืดแล้วก็จะอาการดีขึ้นนะครับให้ทำแบบนี้นะครับเอาขามาไขว้กันแบบนี้นั่งไขว่ห้างแบบนี้เอามือข้างหนึ่งนะครับกดไปที่บริเวณเข่านะครับอีกอันหนึ่งจับที่บริเวณข้อเท้าแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ครับโอ้ยนับ1ถึง20ครับถ้ารู้สึกตึงขึ้นมาที่บริเวณสะโพกเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นสลักเพชรจมก็ได้นะครับอันที่3ครับที่ปวดสะโพกลงขานั่งยองไม่ได้เงี้ยนะฮะเกิดจากกระดูกหลังทับเส้นประสาทครับกลุ่มนี้มักมีอาการ ปวดลงขาตึงน่องมีอาการชาได้อ่ะลองนอนลงไปนอนหงายนะครับแบบนี้นะครับอ่ะถ้าท่านนอนหงายอย่างนี้แล้วท่านยกขาขึ้นมาแบบนี้แล้วมีไฟฟ้าวิ่งมาแบบนี้นะครับคือ Straight Leg Raising Test รับ positive นะครับแสดงว่าเส้นประสาทเนี่ยมีการยึดอักเสบได้นะครับอันนี้อาจจะต้องสงสัยที่ว่ามีอะไรทับที่หลังเป็นต้นนะครับสำคัญอยู่ที่การวินิจฉัยนะครับสวัสดีครับ